พูดถึงงานวันนี้นะคะ Memory ของเรา
ครับผมก็งานเป็น fan meet วันเกิดครับผมธีมชื่อ Memories ก็จะเป็นเตรียมอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องความทรงจำตั้งแต่ที่ผ่านมาเอามาโชว์ในวันนี้ครับผมทั้งเรื่องเพลงทั้งเรื่องกิจกรรมต่างๆก็หวังว่าทุกคนที่มางานจะสนุกกันครับ
การเตรียมตัวเราของเราหนักแค่ไหนคะกับการจัดงานครั้งนี้
โอ้ตัวตัวธีมทุกๆอย่างเนี่ยมันถูกทำมา เกี่ยวเนื่องกับตัวปฏิทินด้วยครับที่เป็นคอนเซ็ปต์ที่ใกล้เคียงกันก็จะเตรียมมาตั้งแต่ช่วงธันวาแหละเวลาสองถึงสามเดือนนะครับผมแล้วก็เนี่ยเพิ่งกลับจาก fashion week มาระหว่างกลับก็นั่ง นั่งดูคลิปซ้อมอะไรต่างๆมาเรื่อยๆครับผมแล้วก็มาซ้อมเมื่อวานแล้วก็วันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆเมื่อกี้ก็ run through เสร็จเรียบร้อยแล้วก็หวังว่าจะได้ enjoy กันนะครับ
แฟนๆจะได้เห็นอะไรที่มัน แตกต่างจากเดิมไหมคะเพราะพี่มิวมีอะไรเซอร์ไพรส์ตลอด
โหแน่นอนแน่นอน มีมีเพลงใหม่หลายๆเพลงที่ยังไม่เคยได้ร้องครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็เป็นเพลงที่ค่อนข้างตรงกับธีมมากๆเพราะว่ามันมีเรื่องราวหลายๆเรื่องที่เคยเล่าไปแต่ว่ามันก็จะเป็นแบบมีความเกี่ยวเนื่องกับเพลงเลยเป็นโอกาสที่ดีแล้วแหละได้เอามาร้องในวันนี้ก็หวังว่าจะชอบกันครับ
แน่นอนแฟนต้องมีส่วนร่วมแน่ๆแฟนๆมีส่วนร่วม
โอ้แน่นอนแน่นอนจะมีกิจกรรมหลายๆอย่างที่ได้ทำร่วมกับแฟนๆภายในวันนี้ด้วยครับผมก็ น่าจะสนุกกันแน่นอนครับ
สองรอบจะต่างกันไหมคะมิว
แตกต่างกันแน่นอนครับผมตัวเพลงก็จะต่างกันครับผมแขกรับเชิญก็จะต่างกันด้วย
นี่แขกรับเชิญ
ใช่
Costume นะคะ costume
เอา costume ต่างกันแน่นอนอยู่แล้วครับผมชุดเยอะ
เรียกว่ายี่สิบ
ตามปกติ
เออ
แต่ ผมไม่รู้เหมือนกันนะมีพี่สไตลิสต์อยู่ไหมครับ <laughs> ฝากเบิกตัวพี่สไตลิสต์หน่อย
เอออ่ะเมื่อกี้พูดถึง guest แล้วยังไงคะจะ
ครับ
spoil หรือบอกใบ้อะไรนิดหน่อยได้ไหม
แล้ว spoil ได้แค่ เป็นคนละคนกันแล้วกันครับผมแล้วก็
อ่า
มามาจอยในเพลงที่แตกต่างกันด้วย แล้วก็มี guest พิเศษด้วย
อุ้ย
เรารู้จักกันอย่างดีเลยใช่ไหมคะเกสคนนี้
ได้กันอย่างดี
จะเซอร์ไพรส์ประมาณไหนคะแบบลอง react หน่อยคิดว่า
เดี๋ยวมีคนหนึ่งอะเซอร์ไพรส์มากๆแน่ๆเลย
เอ้
เออ
ย
เดี๋ยว ให้มาถ่ายรูปด้วย
เออ
ให้เลย
คนนั้นใช่คนที่เราเห็นอยู่บ่อยๆไหมคะในช่วงนี้
ก็ได้เห็นบ่อยเหมือนกันนะครับ
เออ
เออเออ
เออ
รอติดตามแต่รอบไหนไม่บอก
เอออ๋อเราต้องลุ้นเองด้วย
ต้องลุ้นเองด้วยเพราะสองรอบไม่เหมือนกัน
คุณนั้นใช่การเปิดตัวไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เราไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> แต่ก็อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยไม่
เออ
<laughs> จังหวะไม่ดีเลยนะไม่เนี่ย
พูดถึง เราใกล้จะครบ อ่าสามสิบสองกะรัตแล้ว สามสิบสาม
อุ้ยลดอายุให้
อุ้ยอุ้ยเราจะอยู่ให้หนึ่ง
ยี่สิบสามได้ไหม <laughs> ก็ใกล้ถึงวันเกิดแล้วครับผมก็จัดล่วงหน้า สี่วัน
อืม
ก็เดี๋ยวหลังจาก งานวันนี้พรุ่งนี้เช้าก็จะมีการที่แบบเหมือนได้ทำบุญวันเกิดร่วมกับแฟนๆด้วยครับที่วัดกู้ก็ฝากเชิญพี่ๆไปด้วยนะครับผมทำบุญร่วมกัน
ใช่ก็บอกว่าเราเติบโตอย่างเต็มที่อย่าง แข็งแกร่งเลยพี่มิว
ใช่ไฟแล้วก็ไวน์เลย ยิ่งพอนานๆยิ่งอร่อย
เออ
เอาเป็นเออเป็นยังไงพอแบบมันขึ้นมาปีที่แบบสามสิบเท่าไหร่นะ
ในช่วง สวัสดีค่ะ
ยี่สิบสามได้ไหม
อ่า
ทำไมขยี้กันจังเลย
ยังไม่จบ
ก็ก็รู้สึกว่าเหมือนพอยิ่งโตขึ้นเราก็ได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นครับผมในด้านชีวิตต่างๆในวิธีการทำงานแล้วก็เรื่องอื่นๆด้วยก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่ได้เติบโตมาแล้วก็อยากขอบคุณทุกๆคนที่คอยอยู่รอบข้างตลอดเวลาเลยครับ
เราคาดหวังของขวัญวันเกิดจากใครเป็นพิเศษไหมคะ
ไม่ได้คาดหวังถ้าคาดหวังมากสุดก็หวังว่าทุกๆคนที่ได้มางานจะสนุกแล้วก็ enjoy ด้วยกันครับ
อืม หรือถ้าไม่คาดหวังเรามีของขวัญวันเกิดให้กับตัวเองไหมคะ
ผมยังไม่ได้หาเลยแต่ต้องไปหาใหม่
อืมคิดว่าสิ่งปีนี้เราอยากได้อะไรเป็นเป็นของที่ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ยบ้าง โกโกในปีเออ
โกในปีนี้เหรอครับ ไม่รู้ไม่ได้มีอะไรส่วนตัวเลยแต่แต่หมอดูบอกว่าจะได้ซื้อบ้าน
อ่า
<laughs> เชื่อหมอดูดีไหมเนี่ย
เชื่อได้
เราเจอตลอด
อะไรเชื่อตลอดใช่ไหม
เออ
บ้านของเราเอง
จบจบคืนนี้โทรหาหมอดูก่อนปีนี้เป็นไงครับ ยังไม่ได้อัปเดตกับหมอดูเลย
คือเขาบอกว่าน่าจะสมหวังในเรื่องบ้านในเรื่องความสำเร็จนี่แหละใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับผมปีนี้ก็เขาบอกไม่มีปัญหาอะไร
อืม
ก็ไม่มีปัญหาก็ดีแล้วครับ
อืมจ้ะ
เพราะว่าด้วยความที่เรารู้สึกว่าเหมือนตอนนี้คือทุกอย่างมันคือซ้อมมันคือเรามีทุกอย่างที่เรารู้สึกว่า happy แล้วอะมันก็เลยไม่ได้ต้องการอะไรเพิ่มอีกมากมาย
ใช่ก็ถ้าถ้าโฟกัสมากขึ้นก็เป็นเรื่องงานนี่แหละครับผมเพราะว่าอย่างอย่างที่ทุกคนทราบกันช่วงปีที่แล้วเนี่ยก็มาเน้นหนักทางเรื่องการแสดง ปีนี้ก็จะมีงานแสดงแบบอื่นๆที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็เป็นบทที่เรารู้สึกว่าอุ๊ยอยากเล่นมากๆดีใจมากที่ติดต่อมาแต่ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วจะได้เล่นไม่เล่นยังไงนะครับแต่ว่าก็หวังว่าจะได้เล่น
อืม อืม
หลายๆโปรเจกต์เลยที่ติดต่อมาในปีนี้
บทบาทมันแตกต่างไปจากเดิมไหมคะที่ติดต่อ
แตกต่างแตกต่างเพราะปกติเวลาเวลาที่รับรับละครหรือว่าหนังซีรีส์ต่างๆเนี่ยจะชอบเล่นอะไรที่ไม่เคยเล่น
อืม อืม
หรือว่าได้ลอง skill อะไรที่เราไม่ได้ทำปกติมาก่อนเลยก็มีอันหนึ่งที่เจ๋งมากเหมือนกันหวังว่าจะรับ
อืม อืม
จะได้รับนะครับ
เออ
อืม
อย่างตอนนี้ที่รับไว้แล้วอะมีอะไรยังไงบ้าง
ที่รับไว้แล้วมีช่วงปลายปีก็ ก็หลายโปรเจกต์เหมือนกัน แต่มีหนึ่งโปรเจกต์ที่แทรกมาช่วงต้นปีก็หวังว่าจะได้รับ
เออ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
อันนี้คือคือเรารออะไรก่อนที่พี่
รอเขา confirm หรือว่ายังไง
รอรออะไรหรือรอเวลาตัวเองหรือรอคิวอะไร
ก็ก็รอรอรอ confirm ครับผม
เออ
ครับหลักๆก็เรื่องค่าตัวนี่แหละ <laughs> พูดเบาๆ
เออ
อ๋อต้องปรึกษาหมอดูก่อนไหมคะ
ไม่ต้องปรึกษาครับปรึกษาเขาว่า <laughs> พี่เขาอยากให้ได้หรือเปล่า
อืม คำถามวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเราได้ไปเฉลิมฉลองวันแห่งความรักยังไงบ้างค่ะ
ครับ ก็ตอนนั้นอยู่นิวยอร์กครับผมก็ ก็ไปทำได้เท่าที่ทำได้
คือตอนนั้นเราก็ถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองพร้อมกับการทำงานด้วย
ใช่ทำงานทำงาน ก็ไป fashion week มาก็สนุกมากๆเลยครับ ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ได้ลองทำอะไรใหม่ๆ แล้วก็ได้เจอใครใหม่ๆ เยอะมากๆเลย แต่ว่าก็เป็นประสบการณ์ที่สั้นมากๆเลยนะ เพราะว่าไปแค่สามคืนก็กลับมาแล้วครับ เดินเดินทางก็นี่แหละ เดินทางก็หายไปสองวันแล้ว
เขาบอกว่านิวยอร์กหวานมากอันนี้จริงไหมคะ
หนาวมากได้ไหมหิมะตกด้วย ไปคือเหมือนไปเจอเพื่อนๆที่นู่นครับเขาบอกเนี่ยเหมือนอากาศแบบ มันเริ่มอุณหภูมิอบอุ่นขึ้นมาแล้ว แต่พอมาปุ๊บหิมะตก <laughs> พายุหิมะเข้า
ยิ่งหนาวแบบนี้ยิ่งต้องมีคนกุมมือไหมคะ
อะไรนะครับ
ให้อุ่นๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ไหวแล้ว
เออพยายชงไม่ไหวแล้วนะ
ชงเข้มเลย
เอาเอาเป็นว่าเสื้อหนาวก็อุ่นดี
เอ้ยจริงไหมล่ะพี่มิว
เออมีเสื้อหนาวเฉพาะตัว
อุ้ยมีสนามส่วนตัว
ส่วนตัว
เออ
อ่า
การทำงานเป็นไงบ้างคะตอนนั้น
นี่เป็นบาร์เทนเดอร์ด้วย <laughs> ก็การทำงานราบรื่นดีครับผม ก็ทำงานกับ Michael Kors ก็เป็นครั้งแรก แต่ว่าอยากอยากจะบอกว่าไอ้ runway look ต่างๆ หรือว่าที่จะมาในซีซั่นเนี้ยหูเสื้อผ้าดีมาก
อืม
ไปดูก็ชอบหลายๆตัว
เราได้มีการติ๊ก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 แล้วก็เตรียมตัวเลยนะ
ก็นั่งแบบเวลาเดินผ่านก็นั่งอุ้ยแคปเอ้ยชุดไหนสวยนะชุดไหนสวยนะอะไร
เออ ช้อปปิ้งเต็มที่
ช้อปปิ้ง ไม่รู้ว่าถึงเวลาจะได้หรือเปล่า
งั้นเดี๋ยวฝากถึงแฟนๆทั้งสองรอบ
ครับผมก็อยากจะฝากถึงแฟนๆทั้งสองรอบเลยนะครับ ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งธีมชื่อ Memories ก็จะเป็นการที่เราได้ย้อนไปในความทรงจำต่างๆ ตั้งแต่เกิดมาเป็นยังไงบ้างถึงปัจจุบัน แล้วก็เขาเรียกว่าสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นมีอะไรบ้าง ก็อยากจะทุกคนฝากทุกคนติดตามด้วย แล้วก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้สนุกกันนะครับทั้งสองรอบเลย ก็มีไลฟ์ด้วย ก็ enjoy นะครับทุกคน
ฝากถึงแฟนๆหน่อยค่ะที่มาติดตามเราตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้เลยก็ไม่รู้
ผมก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกๆคนมากเลยครับ ตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันเลย แล้วก็ในอนาคตด้วย ดีใจมากๆจริงๆที่เราได้มาเจอกันนะครับ แล้วก็หวังว่าจะอยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับผม วันนี้ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ก็มาสนุกกันเยอะๆนะครับ เต้นได้เต้นนะครับวันนี้
จะมีจะมีแบบซีนแบบว่าซึ้งน้ำตาไหลอะไรยังไงไหมคะมันต้อง
ไม่รู้เหมือนกัน แต่เพลงก็
เออ
ก็ตั้งใจเลือกเพลงที่เข้ากับบรรยากาศมาด้วย
อ่า
ก็หวังว่าจะจอยๆกันนะครับ อนุญาตให้เต้นได้วันนี้
ได้ได้เลย
<laughs> มันเมื่อไหร่ลุกได้เลย จริงเหรอเขาให้ลุกได้ปะเนี่ย <laughs> หรือว่าพูดเอง
โอเคค่ะ
ครับผม
พิเศษนิดนึงค่ะพี่เมย์